เสริมพระสูตรอีกนิดหนึ่งพระศาสดา ทรงยกอุปมานะเรื่องของสัตว์เนี่ย เข้ากันได้โดยธาตุตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตก็จะยังเป็นอย่างนี้ตลอดนะ ซึ่งเรียกว่าเป็นอากาลิโกจริงๆ พระองค์ อุปมาของสัตว์ที่ ที่มีอัธยาศัยที่ไม่ดีก็จะจะอยู่ด้วยกันโดยเปรียบเหมือนคูดนะ พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายคูดกับคูดย่อมเข้ากันได้ร่วมกันได้ มูดกับมูดย่อมเข้ากันได้ร่วมกันได้ เขละกับเขละย่อมเข้ากันได้ร่วมกันได้เขละรู้สึกจะน้ำลายนะอ่า ปุพโพกับปุพโพย่อมเข้ากันได้ร่วมกันได้ปุพโพนี่อะไร น้ำเหลืองเนาะอืมถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นน้ำเหลืองใช่ไหมอ่า โลหิตกับโลหิตย่อมเข้ากันได้ร่วมกันได้นะ แม้ฉันใดภิกขุทั้งหลายสัตว์ทั้งหลาย ฉันนั้นแลย่อมคบค้ากัน ย่อมสมาคมกัน โดยธาตุเทียว เอ่อ เมื่อเย็นมีคนถามกันว่าเอ๊ะแล้วครอบครัว ก็ครอบครัวอยู่ด้วยกันน่ะบางคนก็พ่อ ไม่ดีลูกดีพ่อดีลูกไม่ดี นะ ก็เลยบอกเขาว่า เนี่ยพุทธเจ้าตรัส เรื่องของการ สมาคมกันคบค้ากัน บางทีบางทีพ่อกับลูกหรือพี่กับน้องที่ไม่ดีเขาก็ไม่คบค้ากันเนี่ยเห็นไหม ดังนั้นจริงๆแล้วพุทธเจ้าก็ตรัสถูกว่าการจะคบค้ากันการจะสมาคมกันเนี่ยต้องนิสัย อัธยาศัยเดียวกันนะดังนั้นถ้าอัธยาศัยคนละแบบกันเนี่ยถึงจะครอบครัวเดียวกันก็ ไม่ค่อยคบกันไม่ค่อยได้เกี่ยวข้องกันอ่าอันนี้ก็จะเห็นว่าความคมของคำพระศาสดาก็ยัง ยังเหมือนเดิมนะอ่ามีความแยบคายนะ และพระองค์ ตรัสอุปมาในฝ่ายดีว่านมน้ำนมสด กับน้ำนมสดย่อมเข้ากันได้ร่วมกันได้นะ น้ำมันกับน้ำมันย่อมเข้ากันได้ร่วมกันได้เนยใสกับเนยใสย่อมเข้ากันได้ร่วมกันได้น้ำผึ้งกับน้ำผึ้งย่อมเข้ากันได้ร่วมกันได้น้ำอ้อยกับน้ำอ้อยย่อมเข้ากันได้ร่วมกันได้ แม้ฉันใดสัตว์ทั้งหลายก็ฉันนั้นแลย่อมคบค้ากันย่อมสมาคมกันโดยธาตุทีเดียวคือสัตว์จำพวกที่มีอัธยาศัยดีย่อมคบค้ากันย่อมสมาคมกัน กับสัตว์จำพวกที่มีอัธยาศัยดี ตรงนี้พระองค์ก็แตกพระสูตรเนี่ยออกอีกหลายนัยยะเลย ก็เท่ากับว่าผู้เจ้าก็พูดซ้ำพูดซ้ำพูดซ้ำอย่างนี้หลายพระสูตรมากนะ ใน ในยะอื่นเนี่ยพระองค์ตรัสในเรื่องของสัตว์ที่มีหิริ มีโอตตัปปะ มีสุตตะน้อยเกียจคร้านสติหลงลืมปัญญาสาม พวกนี้ก็จะสมาคมกัน คล้ายๆว่าผู้เจ้าจะ จัดแบบ grouping อ่ะแบ่งกลุ่มกลุ่มของอัธยาศัยของสัตว์นะเป็นอัธยาศัยดีเลวจากนั้นเนี่ยก็จะเริ่มลงรายละเอียดว่าอัธยาศัยดีเลวเป็นยังไงเช่นวัดด้วยหิริโอตตัปปะใช่ไหมสุตตะเกียจคร้านสติหลงลืมแล้วก็ปัญญา อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยผู้เจ้าแบ่งด้วยอะไร นะในแต่ละพระสูตรเนี่ยผู้เจ้าตรัสไว้ค่อนข้างยาวแล้วก็ตอกย้ำซ้ำซ้ำกันอยู่อย่างเนี้ย เปลี่ยนแค่ keyword หลักๆสำคัญ อันนี้ก็จะมี นะเนี่ยหิริโอตตัปปะนะสุตตะความเพียรสติมั่นคงนะมีปัญญา เนี่ยอย่างอื่นพระองค์แบ่งอะไรอีกนะ พระองค์แบ่งนะ เนี่ย ศรัทธาโอตตัปปะปัญญาไม่มีหิรินะแสดงว่ามันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะที่เป็นกลุ่มของพวกศรัทธาพวกโอตตัปปะพวกปัญญาอย่างนี้ เนี่ย ก็จะแบ่งนะอันนี้ก็จะคบค้ากัน อีกพวกก็จะมีหิริมีโอตตัปปะมีปัญญานะอ่านะ ก็จะดูลักษณะของการจัดกลุ่มของพระศาสดานี่เป็นอย่างนี้อืมเชิญ
ยิ่งฟังจากพระสูตรก็ไม่ต้องสงสัยเลยนะเจ้าค่ะว่า
อืม
เหตุที่เราอย่างเช่นทางโลกเรามีเพื่อนกลุ่มนี้ทำไมถึงเป็นแบบนี้พอเรามาเสพคบคำพระพุทธเจ้าก็จะได้คำตอบเลยว่าทำไมเพื่อนเราถึงตอนนี้เราถึงได้คบคนดีแบบนี้แล้วคนดีแบบคนที่ไม่ดีแบบนั้นคือไม่ได้คบกับเราแล้วคือออกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า ใช่ อืม อ่า ใช่
วัดชี้วัดกันได้เลยเจ้าค่ะ
ใช่ อืมนะ ก็เหตุที่พระเจ้าตรัสพระสูตรนี้เนี่ย มาจากอะไร มาจากการที่ เอ่อครั้งหนึ่งเนี่ย ก็พระศาสดานั่งอยู่แล้วก็มี พระสารีบุตร เดินจงกรมอยู่กับ ลูกศิษย์ลูกหาของท่านกลุ่มภิกขุที่เป็นกลุ่มของท่าน อ่าใช่ โมคคัลลานะก็เหมือนกันเนี่ย พระองค์บอกว่านะ <coughs> บอกภิกขุทั้งหลายพวกเธอเห็นสารีบุตรกำลังจงกรมอยู่ด้วยกันกับภิกขุหลายรูปหรือไม่ ภิกขุทั้งหลายบอกเห็นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายภิกขุทั้งหมดนี้ล้วนมีปัญญามาก นะ พวกเธอเห็นมหาโมคคัลลานะกำลังจงกรมอยู่ด้วยกันกับภิกขุหลายรูปหรือไม่ ภิกขุทั้งหลายตอบเห็นพระเจ้าข้า ผู้เจ้าตอบว่าภิกขุทั้งหมดนี้ล้วนมีฤทธิ์มาก อืม นะ พวกเธอเห็นมหากัสสปะกำลังจงกรมอยู่ด้วยกันกับภิกขุหลายรูปหรือไม่ เห็นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหมดนี้ล้วนเป็นทุตวาทะ คือพวกเลิศด้านธุดงค์ นะธุดงควัตรนะข้อขูดเกลากิเลสอย่างยิ่งเช่นถือจีวรสามผืนนะถือผ้าบังสกุล อยู่ป่าอยู่โคนไม้นะฉันภาชนะเดียวนะคือฉันแต่ในบาตรเท่านั้นไม่มีภาชนะสองนะฉันอาสนะเดียวก็คือฉันแต่ในที่นั่งแห่งเดียวลุกขึ้นจากอาสนะแล้วจะไม่ฉันอีกนะอยู่ป่าอยู่โคนไม้นะอยู่ที่แจ้ง นะ ฉันบิณฑบิณฑบาตไปตามลำดับเป็นวัดนะ เมื่อปรงใจแล้วเนี่ย ห้ามภัตเนี่ยก็ เมื่อปรงใจแล้วเนี่ยก็จะไม่รับภัตอื่นที่ตามมาในภายหลัง นะพอรับภัตแค่นี้พอละถ้าภัตตามมาภายหลังเนี่ยไม่รับ นะธุดงควัตรแบบนี้เลือกได้ ไม่ทำก็ได้ นะ หรือจะเลือกทำก็ได้ทำกี่ข้อก็ได้ แต่พระมหากัสสปะผู้เป็นเลิศด้านธุดงค์ที่พระศาสดาสรรเสริญเนี่ย ก็มีแค่สี่ข้อแต่ทำตลอดชีวิตเลย นะ และเมื่อสำเร็จเป็นอรหันต์แล้วก็ยังรักษาธุดงควัตรนี้ไว้อีกนะ บาลีใช้คำว่าทุตวาทะนะอืมนะอืมเป็นอย่างนี้ เพราะนั้น เนี่ยเหตุมาจากตรงนี้ บอกภิกขุทั้งหลายเนี่ย <coughs> เธอเห็นอนุรุทธะกำลังเดินจงกรมอยู่ด้วยกันกับภิกขุหลายรูปหรือไม่เห็นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหมดนี้ล้วนเป็นผู้มีทิพยจักขุ แสดงว่าคนภิกขุในครั้งพุทธกาลที่มีทิพยจักขุมีฤทธิ์ มีปัญญามากกว่าหนึ่งไม่ใช่น้อย นะ ซึ่งจะมีในอีกพระสูตรหนึ่งว่าพระเจ้าบอกหลายร้อย นะอ่า เป็นจำนวนมาก พวกเธอเห็นปุณณมันตนีบุตรกำลังจงกรมอยู่ด้วยกันกับภิกขุหลายรูปหรือไม่ เห็นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหมดนี้ล้วนเป็นธรรมกถึก ธรรมกถึกคืออะไรก็คือ ภิกขุผู้ที่แสดงธรรม ที่เป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่าย คลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพาน นะการแสดงปฏิจจสมุปบาทโดยนัยยะอริสัจสี่ นะ โพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดนะ อริยสัจสี่อิทัปปัจจยตาพวกนี้อันนี้จะเป็นธรรมที่เป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพานทั้งสิ้น อันนี้จะถูกเรียกว่าคนคนนั้นเป็นธรรมกถึก นะก็คือถ้าเจอท่านละท่านจะพูดแต่เรื่องนี้แหละปฏิจจสมุปบาทอิทัปปัจจยตาอริยสัจสี่โพธิปักขิยธรรมนะทำเครื่องตรัสรู้อย่างนี้จะวนอยู่แต่เรื่องพวกนี้ ไม่ค่อยคุยเรื่องอื่น นะ นี่พวกเธอเห็นอานนท์กำลังจงกรมอยู่ด้วยกันกับภิกขุหลายรูปหรือไม่เห็นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหมดนั้นล้วนเป็นพหูสูต พวกเธอเห็นพระเทวทัตกำลังจงกรมอยู่ด้วยกันกับภิกขุหลายรูปหรือไม่เห็นพระเจ้าข้าภิกขุนั้นเป็นอะไร นะ พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหมดนี้ล้วนมีความปรารถนาลามกนะ เขาอยู่ด้วยกันเห็นนะ อ่าพระองค์ก็เลยสรุปว่าภิกขุทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายย่อมคบค้ากันย่อมสมาคมกันโดยธาตุเทียว เห็นนะนี่นะ ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตก็จะเป็นอย่างนี้ไปตลอด โอ้ เรื่องนี้น่าแปลกนะอ่า
ขอโอกาสเห็นว่าที่พระอาจารย์ยกมามีเป็นภิกขุที่อยู่ในกลุ่มของภิกขุที่ดี
อืม
เกือบทั้งหมดเลย
ใช่
มีติ่งพระเทวทัตมาหนึ่งกลุ่ม
อยู่หน่อยหนึ่งนะ
แล้วก็เห็นว่าพระเทวทัตเนี่ยก็ทำเรื่องผิดมาตลอดนะครับ
อืม
แต่พระเจ้าไม่เคยไล่สึก
ไม่เคยไล่สึก
ครับ
แล้วก็ในพระสูตรนี้ก็เลยทำให้เห็นว่าพระเทวทัตก็เดินจงกรมเหมือนกันนะ เอ๊ะแต่เดินจงกรมนะเดินคิดอกุศลนั่นนะอืมนี่ ต่างกัน
เหมือนพระเจ้า ให้พระเทวพระเทวทัตอยู่เพื่อที่จะ ท่านจะใช้เป็นเหตุในการสอนธรรมะ
อืม
บัญญัติธรรมพวกนี้ครับ
นะฮะ
จนสุดท้ายจนถึงขั้นว่าพระเทวทัตเนี่ยก็
คิดฆ่าพระพุทธเจ้า
ครับ
แล้วก็ ต้องต้องประสบภัยกับตัวเองโดยโดยกรรมที่กรรมหนักที่สร้างไว้ใช่ไหม ซึ่งพระเจ้าเป็นธรรมราชาบัญญัติอะไรก็ได้ ซึ่งพระเจ้าจะบัญญัติว่าใครคิดฆ่าพระเจ้าปาราชิกไล่สึกไป พระเจ้าก็ทำได้แต่ทำไมพระเจ้าไม่บัญญัติ ก็คือ มองแล้วเหมือนให้โอกาสพระเทวทัตจนแบบว่าสุดท้ายจริงๆนะ ซึ่ง เมื่อพระเจ้าพยากรณ์ว่าเทวทัตเนี่ย จะไป อเวจีเนี่ยนะ ไปมหานรกเนี่ยนะ
ครับ
พระศาสดาก็ เหมือนกับพูดว่า ท่านมองไม่เห็นความดีของเทวทัต
ความดีของ
แม้เท่าปลายเส้นผม เหมือนบุรุษเนี่ย ตกลงไปในหลุมคูด ถ้าเห็นอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่ง ก็ยังจะพอดึงขึ้นช่วยได้
ช่วยได้
แม้แต่เห็นปลายเส้นผมก็ยัง จิกหัวขึ้นมาได้ แต่นี่คือท่านไม่เห็น มองกลับกันเนี่ย อาตมามองว่าพระเจ้าพูดอย่างเนี้ย ผู้เจ้าก็ยังจะพยายามมองเห็นความดีของพระเทวทัต ที่จะช่วยแม้ถึงกับฆ่าวางแผนฆ่าผู้เจ้ามาตลอด ใช่ไหม อ่าเท่ากับผู้เจ้าเนี่ยโอ้โหเมตตาสุดๆซึ่งเท่ากับว่าถ้าผู้เจ้าเห็นความดีของเทวทัตแม้เท่าปลายเส้นผมท่านต้องช่วย แต่เนื่องจากท่านมองไม่เห็น นะอ่าเป็นอย่างนั้นนะ เนี่ยโอ้โหละเอียดมาดูคำพูดของท่านละเอียดมากเลยความเมตตาท่านต่อพระเทวทัตยังมีแม้หยดสุดท้าย นะนิดหนึ่งเท่าปลายเส้นผมนะอืมเนี่ยโอ้โห
งั้นถ้าเราจะทำตามพระเจ้าก็คือว่า
อ่า
ก็มองดูว่าถ้าเกิด
อืม
สามารถเมตตากับใครได้ก็ก็ควรจะเมตตา
ให้เมตตาสุดๆไปเลย
ครับ
นะอ่า
เพราะพวกเราส่วนใหญ่นี่คือความดีของเขา ใหญ่เท่าไหร่มองไม่เห็นแต่ความไม่ดีแค่ปลายเส้นผมเห็นชัดมากค่ะ
เห็นแล้วขยายผลแห่งความไม่ดี
<laughs> ไม่ดีนั้น
นั้นออกไป
<laughs> ค่ะ ค่ะ
บุคคลพวกนี้ถูกเรียกว่าอสัตตบุรุษนะ ความไม่ดีของคนอื่นไม่ถูกถามก็เอามาพูดนะและพอถูกถามแล้วนะไม่พยายามหลีกเลี้ยวลดหย่อนแต่กลับกล่าวความไม่ดีของผู้อื่นโดยละเอียด แม้ถามถูกคนเลยนะเราถามฉันฉันรู้หมดเลยความเลวของคนเนี้ยนะอ่า ให้รู้กันเถอะว่าคนคนนั้นเป็นอสัตตบุรุษนะอ่านี่เครื่องสังเกตพระเจ้าวางไว้หมดแล้วเห็นไหมอ่า ซึ่งพระเจ้าบอกว่า บัณฑิต มีกรรมเป็นเครื่องหมาย คนพาลก็มีกรรมเป็นเครื่องหมายใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้น เราเนี่ย สัตตบุรุษย่อมเห็นสัตตบุรุษ อสัตตบุรุษก็ย่อมเห็นอสัตตบุรุษนะ การเห็นกันเนี่ยมองกันได้ในระดับหนึ่ง โอเคพระเจ้าเคยบอกว่าอย่าประเมินตรวจสอบตัดสินบุคคลใช่ไหมในพระสูตรนั้นนะในมิคสาลาสูตรเนี่ยนะแต่ พระสูตรนี้พระเจ้าก็บอกว่าเห็นเหมือนกัน นั่นคือเท่ากับว่าเราวิเคราะห์แล้วทั้งสองอันก็คือ เห็นในระดับหนึ่งใช่ไหมสัตบุรุษก็เห็นสัตบุรุษเหมือนกัน เวลาโยมทำความดีคนดีก็มองเห็น แต่คนไม่ดีจะมองไม่เห็น ใช่ไหมอ่า การพูดถ้อยคำปารภศรัทธากับผู้ที่ไม่มีไม่มีศรัทธาคำของเราจะเป็นถ้อยคำชั่ว นะ เราพูดถ้อยคำปารภสุตตะกับคนที่ไม่มีสุตตะคำของเราจะเป็นถ้อยคำชั่วสำหรับเขานี่ผู้เจ้านะบอกเอาไว้ อ่าก็ให้ให้ดูนะ อันนี้เท่ากับถ้าเราพิจารณาให้ละเอียดเนี่ยเราจะดูลักษณะนิสัยของคนได้เลย นะมองคนได้ละเอียดละออถี่ถ้วนขึ้นนะ ว่างั้นไหม
ว่างานเจ้าค่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นในวันงานก็คืออยากจะบอกว่าอาจจะมีเหตุแบบกระทบกระทั่งกันบ้างก็ให้ใช้ความเมตตา
อืม
นะคะ
ใช
เพราะว่าพระพุทธเจ้าก็ชี้นำว่าความเมตตาเนี่ยคือเป็นสิ่งที่ประเสริฐ
่ ใช่ ใช่ต้อง
ช่วยเหลือ
ตั้งไว้ซึ่งกายกรรม วจีกรรมมโนกรรม
กรรมมโนกรรม
อันประกอบไปด้วยเมตตาทั้งในที่แจ้งและที่ลับนะ นะ
ทุกค่ะ
เป็นหนึ่งในสารานิยธรรมหกประการนะที่จะ ยึดโยงนะให้เราเนี่ยมีความรักกันมีความเป็นพวกพ้องเดียวกันนะ สมัครสมานสามัคคีกันนะสารานิยธรรมหกประการ ในหกประการนี้ข้อที่หกเลิศที่สุดเรียกว่าทิฏฐิอริยานะซึ่งแตกออกเป็นเจ็ดประการนะ ในเจ็ดประการนั้นที่สำคัญก็บอกไปแล้วก็คือมีกำลังที่จะมาฟังคำของตถาคตอันบัณฑิตนำมาแสดงอยู่นี่นะอ่า
ขอโอกาสครับในกรณีของพระเทวทัตเนี่ยก็เหมือนกับพระเจ้าแสดงให้เห็นว่า แม้ความเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยจะเลิศ กว่าที่สุดในโลกอย่างไรก็ตามเนี่ย ถ้าเกิดกับบุคคลที่ไม่มีอินทรีย์แม้น้อยนิดแล้วเนี่ยพระองค์ก็ไม่สามารถที่จะช่วยอะไรได้
ใช่ และและเราก็อาจจะเห็นเพิ่มอีกว่า แม้พระศาสดาจะเลิศขนาดไหนก็ตาม คนที่มีมิจฉาทิฏฐิก็ยังตำหนิและยังคิดร้ายต่อพระองค์ได้ ก็เลยนึกว่านับภาษาอะไรกับพวกเราใช่ไหม ดังนั้นเวลาพวกเราถูกนินทาว่าร้ายทำร้าย ถูกประหารด้วยฝ่ามือประหารด้วยก้อนดินท่อนไม้ประหารด้วยสัตตา ก็ให้สบายใจเถิดว่านะมันเป็นธรรมดานะอ่า ให้มีความอดทน นะอ่า จะมีพระสูตรที่พระเจ้าบอกท่านไม่เห็นความอดทนใดที่ ที่มีในหมู่ในที่มันจะอยู่ในบรรดาของหมู่สาวกนะ เพราะนั้นในบรรดาสาวกของพระองค์เนี่ยมีความอดทนสูงมาก ดังนั้นคนที่ทำร้ายให้ร้ายกับ บรรดาสาวกของตถาคตเนี่ยย่อมที่จะ ถูก ผลกระทบไปเองนะเหมือนการ โปรยฝุ่นขึ้นทวนลมฝุ่นจะซัดเข้าหน้าเขาเอง นั้นเราต้องมีความอดทนนะ
ขอโอกาสครับและเห็นว่าในพระสูตรเนี่ยพระเจ้าก็มองบอกว่า ผู้ที่มีฤทธิ์มีอิทธิปาฏิหาริย์เนี่ย มีอยู่เยอะในยุคนั้นสมัยนั้น เหมือนจะมีอยู่เป็นเกือบปกติ
อ่า ใช่
แล้วก็ เมื่อเช้าที่ฟัง พระสูตรที่พระอาจารย์ยกมาก็เห็นด้วยว่าเอ๊ะถ้าเกิดพระเจ้าไม่พูดอย่างนั้นเนี่ย
อืม
เราจะรู้สึกกับอิทธิปาฏิหาริย์อย่างไร ที่ท่านตรัสว่า
ใช่
ท่านรู้สึกอิจฉาระอารังเกียจกับ
อืม
อิทธิปาฏิหาริย์อาเทศนาปาฏิหาริย์
ใช่ ใช่
แต่ว่าเห็น ปาฏิหาริย์ในคำเทศสอนคืออนุสาสนีปาฏิหาริย์
ใช่ ใช่นะเพราะนั้นตรงนี้แยกให้ดีนะ เพราะมีคน อย่าง หลายๆคนเนี่ยก่อนหน้านี้ที่โยมหมอมาบอกก็มีหลายคนที่เจอ พระสูตรนี้ว่าเออมันจะขัดแย้งกันไหมนะผู้เจ้าตรัสเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์อาเทศนาปาฏิหาริย์ปุเพนิวาสานุสติญาณจุตูปปาตญาณทิพยจักขุนะโสตอันเป็นทิพย์พวกนี้ เป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์เหมือนกันบอกอ้าวแล้ว ทำไมผู้เจ้าบอกอึดอัดขยักขยงล่ะ ต้องแยกแยะว่า อองค์ความรู้ที่จะเป็นไปเพื่อตรงเนี้ย มันเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์ แต่คุณได้อนุสาสนีปาฏิหาริย์นี้แล้ว คุณมาแสดง หรือผลของมันนั้นที่ทำแล้ว บุคคลผู้มีผัสสะกระทบแล้ว มันจะถูกเบี่ยงเบนไปเรื่องอื่น มันไม่เกิดประโยชน์ไม่เป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพาน โยมทำได้ ความรู้หรือขั้นตอนที่จะ ทำสิ่งนั้นได้เนี่ยเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์ ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ จะทำได้ง่ายนะซึ่งพระเจ้าทำได้หมด แต่ทำได้แล้วยังไงล่ะ ในเมื่อมันเป็นแค่ ปาฏิหาริย์ของปุถุชน จำเป็นจะต้องเอามาแสดงไหม ไม่จำเป็น เราควรแสดงอะไร เราควร ให้องค์ความรู้อะไร กับคนอื่นที่เขากำลังมุ่งมาเพื่อการหลุดพ้น เขาควรได้รับผัสสะประเภทใด ไม่ใช่มาวันนี้อ้าวมานั่งดูอาจารย์เหาะได้อาจารย์หายตัวให้ดู นะอืมอาจารย์แปลงกายได้ ใช่ไหม อ่าเสร็จแล้ว มาสิบครั้งร้อยครั้งก็เจอแบบเนี้ย โยมเริ่มเบื่อไหม กลับไปโยมก็ยังทะเลาะกันเหมือนเดิม ยังมีความทุกข์เหมือนเดิม ยังไม่พ้นนรกเหมือนเดิม แล้วประโยชน์อะไรกับการได้เห็นสิ่งเหล่านี้ ได้ฟังสิ่งเหล่านี้ถูกต้องไหมอ่า นั้นพระเจ้าจึงตรัสบอกถูกต้องแล้วอึดอัดขยักขยงเกลียดชัง มีมหาชนจะมาขอฟังธรรมพระศาสดา มาเจอ อุปถาก อุปถากถามมาทำอะไรบอกจะมาฟัง คำพระศาสดาฟังเทศพระศาสดานะ ก็เลยดำดินเลยปั๊บมาโผล่ที่พระเจ้า และแจ้งพระเจ้าให้ทราบว่าเนี่ยมหาชนจะมา ฟังธรรม พระเจ้าก็บอกอ่ะ ไปจัดอาสนะเราไว้ที่ใต้โคนไม้ตรงนี้ตรงนี้ เขาก็ดำดินจากพระเจ้าไป โผล่ที่มหาชน นะไปจัดอาสนะดึงโขดหินขนาดใหญ่มาแสดง ฤทธิปาฏิหาริย์มากมาย มหาชนตื่นเต้น นะ สนใจกับ สาวกรูปนี้ภิกขุรูปนี้ พระพุทธเจ้าก็ เดินมา ธรรมดา มาประทับที่โคนไม้ ไม่มีใครสนใจพระพุทธเจ้า หันไปมองแต่สาวกลูกศิษย์ของท่าน เป็นโยมเป็นผู้เจ้าโยมจะทำยังไงใช่ไหม จะเรียกมาตำหนิก็ใช่ที่ใช่ไหมคนกำลังศรัทธาอยู่ใช่ไหม เราโยมไปตำหนิคนที่เขากำลังศรัทธา แย่อีกใช่ไหมเหมือนกับที่สุนัขตะใช่ไหมเขาศรัทธาอเจลกะคลานสี่ขาทำตัวเหมือนสุนัขแล้วพระเจ้ามาว่าเขาว่า โมฆะบุรุษ พระเจ้าโดนเลยอิจฉาเขาเหรอนั่นเห็นไหม คนมีโอกาสคิดอย่างนี้ใช่ไหม พระเจ้าแยบคายกว่านั้น ไม่ว่า เฉยๆ เรียก สาวกมามานี่มานี่หน่อยอ่า แสดงฤทธิ์ให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้เอาเลยเต็มที่เลยนะอ่าโอ้พระเจ้าเปิดโอกาสให้แล้วเต็มที่เหมือนกันนะเหาะขึ้นไปบนอากาศพ่นควันแปลงกายทำฤทธิ์สารพัดอย่าง นะ หมดความรู้แล้ว เหาะกลับลงมากราบแทบพระบาทพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วก็เดินหลีกเข้าป่าไป มหาชนมองโอ้โห ทำฤทธิ์ขนาดนี้ยังลงมากราบแทบพระบาทพระศาสดาพระพุทธเจ้าต้องเก่งกว่านี้แน่นอนใช่ไหม หันความสนใจทั้งหมดมาที่พระพุทธเจ้า พระเจ้ากำหนดจิตรู้แล้วทุกคนสนใจท่านละท่านก็แสดงธรรม ไม่งั้นการแสดงธรรมของท่านก็เปล่าประโยชน์ไม่มีใครสนใจจริงไหม เห็นไหม นี่ผลเสียมันเกิดนะเนี่ยนะ มาเนี่ยตั้งใจจะฟังอริยสัจสี่นะมาฟังธรรมนะโดนอิทธิปาฏิหาริย์ดึงไปเลย ใช่ไหมแล้วไม่สนใจธรรมะอีกเลย นะพระเจ้าต้องโอ้หาอุบาย มาแก้ให้ได้ นะถือว่าโอ้โหสุดยอดเหมือนกันนะณขณะนั้นเวลานั้นวินาทีนั้นคิดปุ๊บต้องแก้ให้ได้ตรงนี้นะอ่า
ขอโอกาสครับ อันนี้ตรงกับที่พระเจ้าบอกว่า เรื่องของฤทธิ์เนี่ยมันเป็นตัวกั้น
ตัวกั้นเลย
การ เข้าสู่สัจธรรม
เออมันสร้างอัตตาให้เราอ่ะ หนึ่งเราอยากได้อ่ะความเป็นตัวตน ถามว่าฤทธิ์เนี่ยรู้ด้วยอะไรรู้ด้วยวิญญาณ
วิญญาณ
ตราบใดที่ยังทำฤทธิ์อยู่ก็ยังเพลินต่อวิญญาณยังยึดวิญญาณยังพอใจวิญญาณแล้วจะหลุดจากวิญญาณได้ยังไงหลุดไม่ได้ ก็ยังออกจากสังสารวัฏไม่ได้ใช่ไหมอืม